สี่ ประโยชน์ของการปิดงบการเงิน การปิดงบการเงินเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆในการดำเนินธุรกิจค่ะ เพราะจะช่วยให้ธุรกิจของคุณสามารถมีข้อมูลที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีข้อมูลและสถิติเอาไว้ประกอบในการตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจ วัตถุประสงค์ของการปิดงบการเงินนะคะ จะช่วยให้เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะคะ แล้วก็เห็นข้อมูลในงบการเงิน เห็นสถานะของกิจการ เมื่อกิจการนะคะมีการปิดงบการเงินแล้วนะคะ ก็จะต้องนำงบการเงินนะคะ เสนอให้ผู้ถือหุ้นค่ะ อนุมัติภายใน สี่ เดือนหลังจากวันสิ้นสุดรอบระยะเวลาบัญชีของเราค่ะ สี่ ประโยชน์สำคัญของการปิดงบการเงิน ข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการรู้สถานะทางการเงินที่แท้จริงค่ะ ทำให้เราเห็นภาพรวมของการเงินบริษัท อย่างเช่น บริษัทมีกำไรหรือว่าขาดทุน ข้อมูลนี้จะสำคัญกับการวางแผนงานในการดำเนินงานปีถัดไป เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในเรื่องของอนาคต ข้อที่สองนะคะ เราก็จะเห็นภาพรวมในการดำเนินงาน รู้ว่าธุรกิจเรากำไรขาดทุนจากกิจกรรมต่างๆ เป็นอย่างไรบ้าง และสามารถเปรียบเทียบของปีก่อนหน้า ปีปัจจุบัน หรือสามารถตั้งเป้าหมายของปีถัดไปได้ ข้อที่สามค่ะ ก็จะช่วยวางแผนเรื่องของการเงิน เพราะการปิดงบการเงินค่ะ เราจะเห็นถึงสภาพคล่องทางการเงิน เงินสด ลูกหนี้ สินค้าคงเหลือ ทำให้เราสามารถวางแผนได้ว่าการจ่ายชำระหนี้จะเป็นอย่างไร การรับชำระหนี้จะเป็นอย่างไร เราต้องจัดการเรื่องพวกนี้ยังไง เพื่อให้กิจการสามารถมีเงินสดไว้ในกิจการได้เพียงพอ เพื่อให้ธุรกิจเติบโตได้มากยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงแนวทางในการดำเนินธุรกิจ จากข้อมูลในงบการเงินค่ะ เราจะเห็นจุดแข็งจุดอ่อนของธุรกิจ และสามารถแก้ไขปรับปรุงธุรกิจให้เติบโตได้มากขึ้น การปิดงบการเงินค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือขนาดใหญ่ เพราะจะช่วยให้เราสามารถเห็นภาพรวมของการดำเนินธุรกิจ มีข้อมูลในงบการเงินค่ะ ที่จะบอกว่าธุรกิจของเราตอนนี้มีจุดไหนที่จะต้องปรับปรุง ช่วยให้เราสามารถวางแผนการแก้ไขปัญหา หรือมองปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จากสถิติข้อมูลรายงานทางการเงินที่เรามีอยู่ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักหาทีมงานได้ที่เพจ Way Solution หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หก ได้เลยค่ะ